รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะ เมืองไทยเมืองเกษตรวันนี้นะคะ พามาดูเรื่องของไม้ประดับค่ะ ที่นี่ก็คือที่ตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นแหล่งปลูกไม้ประดับนะคะ ที่มีมูลค่าหลากหลายค่ะ มีตั้งแต่หลักสิบถึงหลักแสนทีเดียวนะคะ ที่นี่จะมีความสำคัญอย่างไร มีการปลูกอย่างไร มีการพัฒนาสายพันธุ์อย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะเข้ามาภายในสวนไม้ประดับ TNF Garden ค่ะ ที่นี่นะคะมีไม้ประดับตั้งแต่ชนิดราคาไม่กี่สิบบาทถึงหลักแสนเลยนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะมาพูดคุยกับเจ้าของสวนค่ะ คุณธเนศกรอบทองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณธเนศคะวันนี้นะคะมีโอกาสมาดูถึงสวนเลย เรียกสั้นๆว่าคุณเนตรนะคะ
ครับผม
ค่ะ คุณธเนศ เริ่มต้นปลูกไม้ประดับสนใจเรื่องนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็ประมาณสักสิบปีได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงตอนนั้นทำไมถึงสนใจที่จะหันมาทำอาชีพไม้ประดับคะ
ก็คือตอนนั้นทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็อยากจะกลับมาอยู่บ้าน อ่าก็เลยกลับมาแล้วก็แล้วก็มาทำนาด้วยแล้วก็มาปลูกต้นไม้ด้วยครับผม
ค่ะไม้ที่เราเริ่มปลูกครั้งแรกไม้อะไร
อ่าตระกูลอโกนิมาครับ
ตอนนั้นมีกี่ต้น
ตอนนั้น ที่เริ่มปลูกจะเป็นที่จะได้มีเริ่มจากประมาณร้อยต้นก่อนครับ อ่า
อืม
ร้อยต้นแล้วก็ ขยาย ชอบเราถึงเนี่ยเราเราชอบก็ขยายเพิ่มมาเรื่อยๆครับผม
แสดงว่าตอนนั้นร้อยต้นที่เราปลูกน่ะก็คือไม่ได้ปลูกเล่นๆแล้วเราตั้งใจจะประกอบเป็นอาชีพจริงๆแล้ว
ตอนนั้นใช่ตั้งใจประกอบอาชีพแต่ว่าเรื่องการตลาดเรื่องอะไรไม่ work มากเพราะว่าการขายมันไม่มีโซเชียลเหมือนสมัยนี้อ่าตอนนั้นปลูก
อืม
ปลูกไปขายไม่ได้
ค่ะ
ขายไม่ได้เราก็ยังปลูกต่อปลูกต่อไปเรื่อยเพราะว่าเพราะมันจะมีพ่อค้าคนกลางอย่างเดียวที่จะมาเข้ามาซื้อ
อืม
แล้วตอนนั้นเรายังไม่ค่อยรู้จัก
ค่ะ
อ่า
ตอนนั้นที่เราเริ่มศึกษาเลย ไม้ประดับตัวแรกเลยที่เรา
คือ ตระ
เริ่มศึกษาคืออะไรคะ
ตระกูลอโกนิมาครับผม
ตระกูลอโกนิมา
ครับผมใช้เป็นพวกไม้มงคลครับอย่างเช่นตัวนี้
แนะนำหน่อย
อย่างตัวนี้ครับผมอ่าอ่าประกายเพชรครับเป็นเป็นอโกนิมาเขาจะมีหลากหลาย ไปแตกต่างกันอีกไปเป็นตอนนี้ก็มีเป็นหลายร้อยหลายร้อยหลายร้อยชื่อ
ค่ะ
ครับผมสีสันทรงก็จะแตกต่างกันไปครับ
จุดเด่นของอโกนิมาสายพันธุ์นี้คืออะไรคะ
อืมของอโกนิมาคือ เรื่องสีสันครับ
อืม
เขาจะเปลี่ยนได้ตลอดมีทั้งสีแดงสีชมพูสีขาวมีได้หมดครับผมอ่าฮะ
ค่ะ อโกนิมาอืมเป็นไม้ราคาสูงไหมคะ
เขาจะอ่าครับ ถ้าเป็นไม้ตลาด จะไม่สูงครับเพราะถ้าไม่ใช่ช่วงที่เข้าเป็นกระแสไม้แพงเขาก็จะอยู่ที่เป็นตามท้องตลาดก็ประมาณ ยี่สิบห้าสามสิบบาท
อืม
คือเป็นไม้ตลาดที่ประชาชนทั่วไปจับจ้องได้
ค่ะ
อ่าครับผม
อย่างเงี้ยก็คือยี่สิบห้าสามสิบ
ไม่ใช่ครับตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ก็ประมาณห้าร้อยหกร้อยบาท
แสดงว่าขึ้นหลายเท่าตัว
ราคา ใช่ครับผมอ่าฮะ
เมื่อก่อนนี้ต้นนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่
ประมาณสามสิบบาท ครับผม
ตอนนี้
ตอนนี้ก็ประมาณห้าร้อย
ค่ะตอนนี้ห้าร้อยบาทนะคะนี่ก็คือพันธุ์
อ่าประกายเพชรครับ
ประกายเพชรอะไร
ชื่อชื่อประกายเพชร
อะไรคือสาเหตุให้เขาราคาสูงขึ้น
ก็คือด้วยช่วงโควิดที่ผ่านมาคือคนก็หันมาเล่นต้นไม้กันเยอะ
อืม
ครับผมแล้วก็ประกอบด้วย โกนิมานี่เป็นไม้ที่ทางต่างประเทศเขาต้องการเยอะเยอะมากครับตอนนี้
อืม
ครับผม
ค่ะถามย้อนไปนิดนึงตอนนั้นที่เริ่มที่จะทำไม้ประดับแล้วก็หันมาสนใจพวกออร์แกนิมาเนี่ย มันยากไหมคะตอนที่เราเริ่มศึกษาใหม่
ไม่ยากครับผมแต่ว่าตอนนั้นจะมีปัญหาเรื่องตลาดอย่างเดียว การทำการซื้อขายนี่ มันเราต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางอย่างเดียวไม่เหมือนตอนนี้ว่า มันโซเชียลคือออนไลน์หมดแล้วถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้าสามารถเห็นกันได้แล้วแล้วก็มีการขายออนไลน์กันด้วยคือคนซื้อก็เข้าถึงได้หมดเลยราคาก็จะไม่
ๆอืม
ไม่ถูก มี
ค่ะ
คนกลางเยอะครับผมครับ
ค่ะตอนเราเริ่มต้นใหม่ๆนั้นมีกี่ต้นคะตอนนั้นที่เราเริ่มขยายพันธุ์
ประ ประมาณหนึ่งร้อยต้นนะ ครับผม
อืม
อ่าก็ซื้อมา
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นซื้อมา ทำมาประมาณห้าปีหกปีขายไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ตอนนั้นนะฮะเพราะว่ามันมันขึ้นอยู่กับ พ่อค้าที่จะมาซื้อเราครับผมแต่ตอนนี้มันไม่มันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ
อืม ค่ะห้าหกปีที่แล้วนี่คือขายไม่ได้เลย
ใช่ครับขายแทบไม่ได้เลยเพราะว่าต้องรอเขามาซื้ออย่างเดียว
แล้วเราทำยังไงบุกตลาดยังไง
เราก็ปลูกไปด้วยความชอบส่วนตัวครับแล้วก็ปลูกไปด้วยทำสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
ก็คือประสบตอนนั้นก็ประสบปัญหาหลายอย่างเพราะในพื้นที่อำเภอผักไห่นี่จะโดนน้ำท่วมตลอด
อืม ค่ะแล้วสำหรับชื่อภาษาไทยเขามีชื่อภาษาไทยไหมคะ
ถ้าเป็นอโกนิมาตระกูลอโกนิมาก็คือแก้วกาญจนาครับ
ค่ะ
อ่านี่คือชื่อชื่อตระกูลเขา
ค่ะ
ครับผม
ที่เขาได้รับความนิยมก็เพราะว่าเขามีชื่อเป็นมงคล
ชื่อมงคลด้วยครับแล้วก็สีสันหลากหลายอ่าทรง
สาย สายพันธุ์ต่างๆของเขาจะมีอะไรบ้างนะคะลองพอยกตัวอย่างนิดนึงค่ะ ที่ว่าชื่อเป็นมงคลนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวนะ ชื่อเป็นมงคลเลยก็มีอ่าตัวนี้ก็สิบกะรัตครับผม
อืม
สิบกะรัตตัวนี้ประกายเพชร
ค่ะ
อ่า ตัวนี้สมบัติสยามครับผม
ค่ะอืมค่ะเขาขยายพันธุ์ยังไงอะคะ
ขยายพันธุ์ด้วยการตัดยอดเอาไปชำครับแล้วเขาก็จะแตกหน่อยอดเราก็ไปตัดแล้วไปอบชำอบไว้ประมาณเดือนหนึ่งเขาก็จะออกรากแล้วตัวเขาก็จะแตกขึ้นมาอีกสองหน่อสามหน่ออย่างเงี้ยครับผม
อืม อืมค่ะ
อ่า
ก็คือต้องตัดยอดเขาถึงจะแตก
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็มีการขยายพันธุ์ด้วยวิธีนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออ่าครับจะได้จำนวนเยอะขึ้น
อืม ค่ะ
ครับผม
แต่วันนี้ที่เรามาเราจะเห็นว่าที่สวนไม้ประดับแห่งนี้มีต้นไม้เยอะมากแสดงว่าเราเริ่มมีการ
ครับ สะสม
สะสมขึ้น
ครับครับเพราะว่าเราชอบ
ตอนนี้
ตระกูลนี้เป็นตระผมทำแต่เน้นตระกูลอโกนิมาแล้วเราก็จะมีการเข้าไป ขอซื้อลูกไม้ใหม่จากพวกที่เขาเป็นมือผสมครับผมเขาก็จะได้อโกนิมาสายพันธุ์ใหม่ๆแล้วก็ซื้อมาขยายต่อครับผม
ค่ะ ค่ะอืมค่ะหลักที่สูงที่สุดคือหลักราคาเท่าไหร่ ราคาที่สูงที่สุดของอโกนิมาเนี่ย
อ่ามันก็แล้วแต่ช่วงครับถ้าเป็นช่วงช่วงเดิมเมื่อก่อนเลยก็ อืมลูกไม้ใหม่ก็ต้นเป็นแสนครับผม
อืม
อ่าฮะเพื่อว่าเพราะเราไปซื้อมาต้นหนึ่งเนี่ย ก็เป็นต้นเดียวในโลกเราก็มาขยายขยายขยายพันธุ์อะไรอย่างนี้ครับผม
อืม ค่ะ แสดงว่าก็จะเป็นคนสะสมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไป
อ่าอันนี้ผมจะจะมีพวกพี่ๆเขาที่เป็นนักผสมอยู่แล้วก็ไปซื้อลูกไม้มาจากเขาครับผม
ค่ะ
ครับ
มาพูดถึงสายพันธุ์อื่นกันบ้างที่ตอนนี้ได้รับความนิยมเพิ่มจากอโกนิมา
อโกนิมาก็ที่ผ่านมาก็เป็นตระกูลพวกฟิโลฟิโลเรดอนเป็นพวกไม้ด่าง
ค่ะ
แล้วก็พวกซิงโคเนียมครับผม
อันนี้เป็นประเภทประเภท
ซิงโคเนียมครับผมอันนี้อ่าซิงโคเนียมตัวนี้เป็น
ค่ะ
Pink Spot เมื่อก่อน เมื่อก่อนที่ราคา peak ไปต้นก็เป็นหลักพันครับผมอ่า
ค่ะ
แล้วก็อย่างกุ้ง อ่า Florida Beauty ตัวนี้ เมื่อก่อนราคาก็เด้งขึ้นไปใบละถึงใบละเป็นหนึ่งหมื่นบาทครับผมตอนนี้ก็ราคาเริ่มลงมาบ้างแล้วครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
ค่ะ อ่า ตอนนี้ เขานิยมสายพันธุ์ไหนมากที่สุดคะที่คนเล่นต้นไม้ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นอโกนิมาครับผมอ่าเป็น เป็นที่ได้รับความนิยมณตอนเวลานี้ครับ
เวลานี้นะคะ
ใช่เพราะว่าอโกนิมาเป็นไม้ที่ต่างประเทศก็ให้ความสนใจเล่น ซื้อขายกันตลอดตลอดครับผมอ่าเขาก็จะมีช่วงขึ้นมีช่วงลงแต่ว่า
อืม
เป็นเป็นเป็นฤดูกาลของเขาประมาณนะครับ
ค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าที่นี่ส่งต่างประเทศด้วยก็คือไม่ได้ไม่ได้ขายเฉพาะที่ประเทศไทย
อ่า อ่าครับก็จะมีพวกที่เขาเป็นตัวแทนที่เขาส่งเขาก็จะมา มาให้เราทำแล้วเขาก็เป็นคนรับไปส่งอีกทีหนึ่งครับผมแล้วตอน
อืมประเทศอะไร
ตอนนี้ต่างประเทศเขาก็จะ น่าจะมีก็เหมือนดีลกับให้พวกชิปปิ้งส่งไปให้เขาเองก็มีเขาติดต่อเข้ามาก็มีครับ
ค่ะ
ครับ
ทราบไหมคะว่าประเทศอะไรที่นิยม
ถ้าตอนนี้ก็หลายประเทศมากถ้าที่อโกนิมาที่เด่นๆเลยก็มี อ่าอินโดฟิลิปปินส์อ่าครับในโซนเอเชียนี่ครับถ้าเป็น
ค่ะ
โซนยุโรปอันนี้เขาก็มีตอนนี้เยอะเยอะเยอะมากครับหลายประเทศมากที่หันมาเล่นอโกนิมาครับผม
ค่ะที่ผ่านมาไม้ด่างได้รับกระแสมาก
มากครับมาก
เกิดจากอะไรคะตอนนั้น
อืมก็คือไม้ด่างมันจะมีจำนวนน้อยครับอ่าแล้วก็คือทำได้ยาก แล้วก็ หนึ่งหนึ่งคือจำนวนน้อยทำได้ยากแล้วก็มีเป็นที่นิยมอ่ะของมีน้อยครับ คนสนใจมากราคามันก็ขึ้นเป็นปกติครับผม
ค่ะ ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา วงการไม้ บูมมาก
บูมมากครับบูมมากเลย
<laughs> ช่วยพูดเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงมันมายังไงแล้วก็ไปยังไงคะถึงได้มันบูมขึ้นมาแล้วมันก็ ขยับตกลงมาอย่างรวดเร็วอะค่ะ
อืมก็ ไอการการขึ้นการลงของไม้ก็คือเรื่องของ demand supply ครับ เมื่อคน ขยายตอนไม่มีของของมันก็ ราคาราคาสูงความความต้องการเยอะในเมื่อพอถึงความต้องการของมีจำนวนแล้ว
ค่ะ
เอาความต้องการลดลดน้อยลงเขาก็ลงตามปกติของเขา มันก็เป็นกลไกตลาดของเขาอยู่แล้วครับทุกไม้ทุกตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ไม้ตัวไหนคะที่เพาะพันธุ์ยากแล้วก็ทำให้ราคาของเขายังสูงอยู่
อืมต้องเป็นตระกูลไหนเอ่ยอย่างนี้ประมาณนี้มากกว่าว่าเขาก็วนกันไปครับไม้เขาก็จะมีสลับขึ้นสลับลงกันกันทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ในส่วนของผมผมก็คือจะเน้นมาทางสายอโกนิมานะฮะเพราะว่ามันเป็นที่ผ่านมาที่ผมดูแล้วมันเป็น
ค่ะ
เป็นไม้ที่ค่อนข้างนิ่งเรื่องเรื่องราคาเรื่องอะไรเงี้ยมันไปได้ตลอดอะครับ
อื ม
อย่างไม้ด่างที่เขามามีราคากันนี่ก็ มันก็เป็นช่วงช่วงช่วงของเขาอีกอะ
ค่ะ
เรา มันบอกไม่ได้ครับว่า ไม่ว่าตัวนี้จะขึ้นตัวนี้จะลงเราไม่สามารถรู้ได้คือแล้วแต่ความต้องการของตลาดมากกว่าครับ
อืม ค่ะ อโกนิมาของที่นี่จะอยู่ด้านนู้นเป็นส่วนใหญ่เลย
ใช่ครับผมจะ
เดี๋ยวเราขยับไปดูอโกนิมา
ได้ครับ
ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างแล้วก็มีจุดเด่นยังไงน่าสนใจยังไง
ครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาที่สวนเพาะชำอโกนิมา
ครับผม
เป็นสวนที่ใหญ่มากเพาะชำทั้งเรือนเลย
ใช่ครับ
ค่ะ มีกี่สายพันธุ์คะ
ที่นี่ตอนนี้สายพันธุ์หลักๆก็มีประมาณสักยี่สิบสายพันธุ์
ค่ะ
ยี่ครับครับผม
ค่ะ ตัวที่ได้รับความนิยมที่สุดตอนนี้คือพันธุ์อะไรคะ
พันธุ์อะไรก็คือจะเป็น อ่าเดี๋ยวตัวไหนเอ่ย ก็มีที่ประกายเพชรครับประกายเพชรแล้วก็สิบกะรัตตอนเนี้ยครับผม
อืม ค่ะ ก็นี่ก็คือไม้มงคลที่อยู่ในตลาดส่งออกของที่นี่เลย
ใช่ครับ
ค่ะ ผลิตส่งออกที่ต่างประเทศโดยเฉพาะเลย
อ๋อไม่ใช่ครับอ่าก็จะมีคนคนมารับไปอีกทีหนึ่งครับผม
อืม อย่างที่เล่าให้ฟังว่าการขยายพันธุ์ก็คือการตัดยอด
ตัดยอดครับใช่ตัดยอดแล้วก็เดี๋ยวนี้ผมก็จะหันมาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อด้วยอ่าการทำเนื้อเยื่อเราก็จะได้ไม้
อืม
อ่ามีโอกาสได้ไม้ที่แปลก คือไม้กายแปลกสีสันจะกลายออกมาอีกได้ครับ
ค่ะ ค่ะ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมันฟังดูแล้วมันซับซ้อนนะคะ ไปศึกษามายังไงคะเรื่องนี้
อ่าอันนี้ก็ ไปมีพี่เขาเขาเปิดสอนเราก็เข้าไป ไปเรียนกับเขามา
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ได้ได้ได้ความรู้ว่าเมื่อก่อนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมันทำยากมากที่ในความรู้สึกเดิมๆเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับมันทำง่ายมากแต่ว่าเราแค่มี สถานที่อะไรที่ให้พร้อมแค่นั้นเองเครื่องมืออุปกรณ์อะไรเดี๋ยวนี้เขามีเป็นชุดสำเร็จ
อื
ครับผม
ม ค่ะ
แล้วเราก็ มาศึกษาเพิ่มเติมจากเน็ตบ้างอะไรบ้างแล้วก็ไปอบรมเพิ่มครับผม
ค่ะ พอจะเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าขั้นตอนวิธีการการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมีอะไรบ้าง
อ่า มันก็คือการนำไม้เข้าไปฟอกฆ่าเชื้อ ให้ให้ปลอดเชื้อแล้วเราก็ตัดขยายต่อแค่นั้นเองครับผม
ค่ะ เราจะขยายตัดขยายช่วงไหนคะ
อืมเราก็เอาส่วนส่วนยอดเขาไปเนี่ยส่วนที่เป็นตายอดเขาไปตัดไปแล้วก็ไปเข้าห้องแลบไปทำความสะอาดเขาแล้วก็ ขยายต่อครับเออ
ค่ะช่วงเข้าห้องแลบนี้จะใช้เวลากี่วัน
การทำจำนวนการทำจำนวนให้มีจำนวนเยอะก็ ต่อชนิดก็ใช้เวลาปีครึ่งถึงสองปีครับ
โอ
เพื่อจะให้ได้จำนวนเยอะๆออกมาครับผม
้ ค่ะ อืม ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี่เราจะเห็นว่าสีแปลกเลยค่ะ
ครับอันนี้ก็คือเป็นไม้กาย ไม้
อันนี้เกิดจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อป่ะคะ
อ่าเดิมอันนี้ใช่ครับเป็นตัวค้ำค้ำคูณก็ค้ำคูณกายก็จะเกิดจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกายออกมาครับผม
อืม
ครับ
ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
ตัวนี้เป็นก็เป็นค้ำคูณเดิมเขาจะเป็นสีแดง
อืม
อ่าตอนนี้เขาก็กลายเป็นสีชมพูก็เรียกเป็นค้ำคูณกายอะครับผม
อ๋อค่ะ ต้นนี้อยู่ที่ราคาประมาณ
ต้นนี้ก็ประมาณห้าร้อยบาทนะ
ห้าร้อยบาทนะคะ
ครับผม
อืม แล้วก็ ตัวไหนอีกมั้งคะที่มีการกลายแล้วมันได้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 พันธุ์ที่แตกต่างไปจากเดิม
อ๋อกายจากนี้ก็ ก็ยังน้อยอยู่ครับเพราะผมผมเริ่มทำครับแต่ก็คือจะเป็นมีพวกลูกไม้ใหม่ อ่าครับที่ได้จากการการผสมพันธุ์ อ่าการผสมพันธุ์ใหม่ขึ้นมาครับผม
ค่ะ อันนี้เป็น
ก็คือ
กลายมาจากพันธุ์อะไรคะ
ผสมพันธุ์ขึ้นมาใหม่ครับผม
อืม
อ่าเราก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เป็น
เป็น อันนี้ก็ต้อง ผมว่าพูดไม่ถูกครับ <laughs> ถ้าเป็นเป็นมันแม่ถ้าตัวแม่ก็เป็นขันหมากชาววัง
จำ อืม
แล้วตัวพ่อก็ เป็นตระกูลอโกสายพันธุ์พ่อที่มีเกสรนะครับที่ที่เอามาเข้าผสมกับเขา
ค่ะ ก็ยังไม่มีชื่อนะคะเป็นลูกไม้ใหม่ค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือต้นไม้ที่ ได้จากการผสมพันธุ์ใหม่แล้วยังไม่มีชื่อจะเรียกว่าลูกไม้
ลูกไม้ครับแล้วก็ถ้าใครได้มาอยู่คนนั้นก็สามารถตั้งชื่อได้เลย
ค่ะ ค่ะอนาคตนี่จะตั้งชื่อว่าอะไรคิดไว้ยัง
ตั้งชื่อ <laughs> ยังครับผม
ค่ะแต่ก็สวยนะคะตัวนี้เริ่มมีการจำหน่ายหรือยังตัวนี้
ครับ ยังครับยังครับ
อ๋อเป็นการเพาะเพาะใหม่ขึ้นมาใหม่ยังไม่มีการจำหน่าย
ครับครับ ยังขยายอยู่ขั้นขยายพันธุ์อยู่ครับ
อยู่ ค่ะ แล้วตัวเด่นๆอีก ที่เราเห็นได้ชัดเลยจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
ตัว อ๋อไม่ครับตัวเพราะนี้ยังยังยังมีน้อยอยู่
อืมยังไม่มีเพิ่งจะ
ครับผม เริ่มเริ่ม
ศึกษามาได้กี่ปีแล้วคะ
เพิ่งจะเริ่มทำได้ประมาณ ประมาณปีหนึ่งครับผม
ค่ะก็ถือว่า ยังอยู่ในช่วงการทดลองอนาคตเราจะเห็น
ครับผม
อโกนิมาหลากหลายสายพันธุ์
ครับแต่ว่าถ้าจะหลากหลายสายพันธุ์จริงๆอ่ะมันต้องจากการผสมพันธุ์ครับ
อืมเกสรกับเกสร
อันนั้นจะ ใช่ครับอันนั้นได้หลากหลายแน่เพราะว่ามีทีมพวกพี่ๆเขาที่พัฒนาอยู่เขาก็พัฒนากันต่อเนื่องครับผมอันนั้นอาจจะได้สายพันธุ์ใหม่ทรงทรงใหม่อ่าครับผม
ค่ะ ค่ะที่นี่ จำหน่าย ได้ตลอดทั้งปีไหมคะไม้พันธุ์ ขายดีตลอดทั้งปีไหมคะ
อ่าก็ ไม่ครับผมถ้าอย่างเป็นช่วงเนี้ยอ่าโอเคมันช่วงกระแสก็ขายได้ตลอดครับแต่ถ้าเดิมเลยอโกนิมาเขาก็จะมีช่วง ช่วงขายของเขาเป็นเหมือนเป็นฤดูกาลเขาจะขายดีก็ช่วง ประมาณปลายปีถึงถึงกลางปีถ้ากลางปีไปก็จะเงียบอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะอืมค่ะก็เป็นช่วงๆแต่เราก็เพาะเลี้ยง
อ่า ใช่ ใช่ครับ
ขยายพันธุ์ไว้ตลอด
ใช่ครับผมครับผม
ทั้งปี ค่ะอืมถ้าสนใจอยากจะ เยี่ยมชมอยากจะมาซื้อนี่ติดต่อได้ยังไงบ้าง
ก็ติดต่อได้ก็ที่เบอร์โทรผม
อืม
ครับ อ่าศูนย์เก้าแปดสามเก้าหกสองศูนย์แปดสามครับ
ค่ะแล้ว Facebook ล่ะคะ
Facebook อ่าก็จะเป็นธเนศ สองห้าสองศูนย์ครับ T H A N E T สองห้าสองศูนย์ at sign ไอ้ไม่ใช่ Facebook ครับนั่นแหละอ่าธเนศกอบทองอ่ะ
ค่ะ อ่าเป็นชื่อภาษาไทยหรือเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษนะคะธเนศกรอบทองชื่อภาษาอังกฤษก็คือ
ครับ
Facebook สามารถดูเลือกสอบถามเกี่ยวกับการเพาะขยายแล้วก็ปรึกษาเรื่องการเลี้ยงดูได้เขาชอบอากาศแบบไหนคะ
ครับผม ร้อนชื้นครับอ่าฮะก็แสงถ้าโดยทั่วไปก็อยู่ในสแลนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมถ้าร้อนถ้าช่วงหน้าร้อนก็อาจจะมีเสริมสองชั้นบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อืม อืมค่ะก็
อืมแล้ว แล้วก็น้ำก็ ความชื้นปกติไม่ให้แฉะมาก ไม่แห้งมากครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอโกนิมานะคะที่เราพามาเยี่ยมชมในเรือนเพาะชำนะคะเดี๋ยวเราไปดูไม้แพงกันบ้างค่ะ
ครับ
ว่ามีไม้อะไรบ้างที่มีราคาสูง แล้วก็ การตลาดพร้อมแนะนำด้วยคำแนะนำในการที่จะเลือกซื้อไม้ในการเลี้ยงเพาะเลี้ยงค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ แล้วก็มาอยู่อีกเรือนเพาะชำหนึ่งนะคะ
ครับผม
ในเรือนนี้จะเป็นเรือนไม้สะสม
ใช่ครับ ไม้สะสม
ค่ะ เป็นไม้มีราคา
ไม้ไม้ด่างครับ
ค่ะ เป็นไม้ด่างไม้มีราคา
ครับ
อันนี้พันธุ์อะไรนะคะ
อันนี้เป็นโชคเก้าชั้นครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ด่าง
อ่า เป็นไม้ด่างสี แล้วก็มีสีครับผม
สวยมาก
สวยครับอ่าฮะ
ตอนนี้ตอนที่เขาเล่นๆกันราคาสูงๆเนี่ยเท่าไหร่คะ
อันนี้ผมซื้อเข้ามาต้นละสองหมื่น
ค่ะ
ครับผมแล้ว
แต่ว่าไม้พวกนี้จะมีขึ้นมีลง
ใช่มีขึ้นมีลงครับ
ปัจจุบัน
ปัจจุบันราคายังยังคงอยู่ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าสวยจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นด่างสี จะเป็นสีชมพู สีทอง สีเหลือง
อ่าครับผม
ค่ะ แล้วก็ พันนี้
ตัวนี้เป็นแบ็คไคนันเบอร์หนึ่งครับ
ค่ะ
ตอนนั้นซื้อเข้ามาต้นเล็กๆ ต้นละหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท เขาจะมีความสวยยังไงคะ
ก็คือความด่างของเขา แล้วก็ที่เป็นเบอร์หนึ่งคือ ใบเขาจะกลม เพราะฉะนั้นใหญ่แล้วใบเขาจะกลมครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วนี่
นี่โอกินาวะครับผม ก็เป็นไม้ที่สะสมเก็บไว้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเลดคองโก ครับผม
เลดคองโกตัวนี้
ตัวนี้ก็ ราคาก็อยู่ประมาณห้าหกหมื่นครับ อืมครับผม
อืม ค่ะ สวยมาก แล้วพันนี้ ต้นนี้พันอะไรนะคะ
อ่า วิลเลียมครับ
ค่ะ
เป็นกูลฟิโล
ค่ะ
อ่า
ต้นนี้จะอยู่ที่
ซื้อเข้ามาตอนไซส์เล็กๆหกหมื่นบาทครับ
ค่ะ เขาจะมีลักษณะเด่นยังไงคะ
ก็คือก็เด่นที่ใบเขา ใบเขาจะแฉกสวยแล้วก็ด่าง
ค่ะ
ครับผมเป็นไม้ด่างเป็นไม้สะสมอีกตัวหนึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะ ในนี้ก็จะเป็นไม้สะสมทั้งนั้นเลย
ครับ
ที่ที่เราดูเนี่ยจะเป็นไม้สวยๆแปลกๆสีสันแปลกๆทั้งนั้นเลย ทั้งหมดเนี่ยก็คือว่า เป็นสิ่งสะสมที่เรารู้สึกว่าภูมิใจกับเขาที่เราสะสมไว้
ใช่ครับ ครับ
ราคาจะขึ้นจะลงเราก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาก็คือ
ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเรา เราชอบการปลูกต้นไม้อยู่แล้ว เราซื้อมาแพงแต่ว่าราคาลง เราก็ตัดขยายจำนวนไปเรื่อยนะฮะ
อืมค่ะ
ถ้าการเล่นไม้ ปลูกไม้นี่ถ้าเกิดเราไปอิงกับราคา เราไปยึดติดราคาอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องทำต้องทำขยายจำนวน
อืม
นะครับ
ค่ะ ถึงเราจะซื้อมาสองหมื่นแล้วมันลงเหลือห้าพัน ตัดแบ่งลูกขายเราก็ได้สองหมื่นคืน
ใช่ ใช่ครับ ไม่ไม่ต้องว่าถึงห้าพันต่อให้ลงไปเหลือต้นหลักร้อย เราก็ต้องทำ
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆอ่าฮะครับผม
อืมค่ะ มีอะไรอยากฝากบอกถึงคนเลี้ยงไม้พันธุ์ไม้ประดับมือใหม่ไหมคะในการเลือกชนิดสายพันธุ์การดูแล รักษาดูบำรุงเขาอะค่ะ
อันนั้นมันมันก็อยู่ที่ อยู่ที่ความชอบแล้วก็การดูแลก็อยู่ที่เริ่มมาศึกษาก็ จะศึกษาไปเองก็จะรู้ไปเองครับแต่ว่าการเล่นไม้ มือใหม่ที่จะเข้ามาเล่นไม้เห็นว่าไม้ตัวนู้นราคาแพงตัวนี้ราคาแพงเพื่อจะไปทำกำไรไม่มาไม่ได้ด้วยใจรักอันนั้นมีปัญหาแน่นอนครับ
อืม
แต่ถ้าคนเข้ามาด้วยใจรักไม้ลงทำต่อไป ไม่มีขาดทุนครับคือไม้จะขึ้นจะลง ถ้าไม้ขึ้นเราขายได้กำไรอ่าแต่ถ้าไม้ลงเราเก็บทำจำนวน
อืม
เดี๋ยวถึงราคาไม่ขึ้นไปเท่าเดิมแต่เรามีจำนวนเดี๋ยวได้ครับ
อืม ค่ะนี่ก็เป็นอีกแนวคิดในการทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการทำการเกษตรด้านไหนรวมถึงไม้ประดับด้วย
ครับผมใช่อ่าอย่าท้อราคาลงอย่าท้อทำต่อไปอ่าฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผม
การดูแลของเขาก็ดูแลเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันครับก็คือมันก็จะมีแตกต่างกันบ้างว่าอันนี้เรามันก็เป็น รายย่อยที่ว่าจะนั่นก็ศึกษาไปเดี๋ยวก็รู้เองครับผม
อืมค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
เพราะไม้แต่ละตัวเรื่องการให้น้ำอากาศอะไรเงี้ยการให้ปุ๋ย
และ
มันก็จะแตกต่างกันไปครับผม
อืมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งไม้ประดับนะคะที่นี้เรานำคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมนะคะเป็นไม้ประดับที่ตอนนี้มีคนกำลังได้รับการนิยมมาก เพราะว่าไม้ประดับมีความสวยงาม
ใช่ครับ
ดูแล้วสบายตาสบายใจค่ะ
ครับ อ่า
วันนี้ค่ะต้องขอบคุณคุณธเนศกรอบทองเป็นอย่างสูงนะคะที่มาพาเราชมนะคะสวนไม้ประดับของคุณธเนศค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะนำรายการจากลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ